รู้หรือไม่ว่าในประวัติศาสตร์อยุธยามีสตรีผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่ง ท้าวศรีสุดาจันทร์ เธอเป็นมเหสีของพระยอดฟ้า และเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในแผ่นดิน แต่เบื้องหลังความงามนั้นมีความลับ ท้าวศรีสุดาจันทร์แอบลอบมีสัมพันธ์สวาทกับขุนวรวงศาธิราช นายช้างเลี้ยงช้างหลวง เรื่องราวนี้กลายเป็นไฟลามทุ่ง เมื่อพระยอดฟ้าสวรรคตอย่างกระทันหัน ท้าวศรีสุดาจันทร์ฉวยโอกาสยกขุนวรวงศาธิราชขึ้นเป็นกษัตริย์ เธอหวังจะปกป้องพระโอรสและรักษาอำนาจไว้ แต่แผนการของเธอต้องเผชิญกับอุปสรรคใหญ่ ขุนพิเรนทรเทพ และขุนนางกลุ่มหนึ่ง ไม่พอใจกับการกระทำของท้าวศรีสุดาจันทร์ จึงร่วมกันก่อการกบฏ สุดท้ายท้าวศรีสุดาจันทร์และขุนวรวงศาธิราชถูกประหารชีวิต เรื่องราวของเธอจบลงด้วยโศกนาฏกรรม ท้าวศรีสุดาจันทร์ เธอคือผู้หญิงที่กล้าหาญหรือเป็นเพียงหญิงสาวที่กระหายอำนาจ เธอคือผู้กอบกู้หรือเป็นผู้ทำลาย เรื่องราวของเธอยังคงเป็นปริศนาที่รอให้เราค้นหาต่อไป คำถาม คุณคิดว่าอะไรคือแรงผลักดันที่แท้จริงของท้าวศรีสุดาจันทร์ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลย #ท้าวศรีสุดาจันทร์ ประวัติศาสตร์อยุธยา สตรีในประวัติศาสตร์